สวัสดีสมาชิกแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทย7สีนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม 2568 นะครับมวยดีวิถีไทยแข่งขันกันที่เวทีมวยกองทัพอากาศครับเริ่มแข่งขันในเวลาเที่ยงครึ่งแต่ว่าจะมีการถ่ายทอดสดนะครับให้แฟนมวยทั่วประเทศรับชมกันทางช่อง 8 ในเวลาเที่ยงครึ่งครับ ก่อนจะไปรับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับฝากแฟนบัตรมวยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ทีเด็ดมวยไทย7สีเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็แฟนมวยท่านใดนะครับอยากเล่นอยากลุ้นอยากเชียร์ศึกมวยดีวิถีไทยและก็มวยรายการต่างๆทุกวันทุกช่องทุกเวทีสามารถไปลุ้นไปเชียร์ไปเล่นได้ครับมวยพักยก24นะครับสปอนเซอร์ใจดีของเรามวยพักยก24เป็นมวยพักยกราคาสนามเป็นมวยพักยกราคาในเวทีนะครับเลทเปิดให้เล่นให้ลุ้นให้เชียร์ทุกช่องทุกวันทุกเวทีบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยทุกมวยพักยก24สนใจอยากเป็นสมาชิกของมวยพักยก24ก็แอดไลน์ไปที่ @py24 นะครับ @py24 มีแอดนำหน้าด้วย มวยพักยก24ครับ แล้วก็ไปดูที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดศึกมวยดีวิถีไทยประจำสัปดาห์นี้นะครับคู่แรกเป็นการชิงแชมป์100 ปอนด์มวยดีวิถีไทยระหว่างกะเหรี่ยงไทยกอเพชรสุทธิพงษ์เจนกับยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพล เจ้ากะเหรี่ยงไทยนะครับน้องชายของเจริญสุขบุรณามวยไทย นักมวยจากเชียงใหม่ซ้อมกอเพชรสุทธิพงษ์อายุ เป็นมวยบู๊นะครับดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงเดินสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในปั้มตีดีมีฮึดตลอดสู้นะครับฟอร์มสดฟอร์มแรงล่าสุด ก็ชนะคะแนนเชี่ยวชาญวรราชาที่กองทัพอากาศต่อย 44 กิโลส่วนคู่ชกยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองชนนะครับ ก็นะครับเป็นมวยหนองคายซ้อมปอปออินอายุ น้ำหนักปล่อยๆ 48 กิโลสูง 167 เซนติเมตรเป็นประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีนะครับเน้นตั้งรับจับทางก็ได้เดินได้ถอยเป็นนะครับวงในมีปั้มตีมีขวางแทงล่าสุด ชนะคะแนนเจ้าเสือใหญ่ชชนะการโยธา1 มีนาคม 68 ที่หนองคายคู่นี้นะครับกะเหรี่ยงไทยนะครับได้ลูกบู๊ลูกสู้ทรหดอดทนดีฟอร์มสดส่วนยุทธจักรหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวย IQ ดีกว่าอาวุธหลากหลายสำหรับผู้ชนะนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นทางด้านของกะเหรี่ยงไทยกอเพชรสุทธิพงศ์นะครับได้ลูกบู๊ลูกสู้มีฮึดตลอดท้ายปลายดีกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะยุทธจักรตลาด คนเดินเพลินเมืองพลไปได้ครับคู่แรกต่อกันที่คู่ที่2ของการถ่ายทอดสดครับ พิกัด 116 ปอนด์เป็นการเจอกันระหว่างศรีมาลัยเพชรเจริญวิทย์กับเพชรราชสารสจวิชิตแปดริ้วหรือว่าเจ้าลมโชยสธีรพัฒน์เจ้าศรีมาลัยนะครับนักมวยจากสารคามซ้อมเพชรเจริญวิทย์อายุ 23 สูง 170 เก๋าเกมกระดูกดีเป็นประเภทมวยเข่าเปิดเกมเดินชนนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนำวงในคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวบู๊สู้ใจเกินร้อยมีหมัดมีศอกสลับล่าสุดแพ้คะแนนภูสิงห์ประธานดิ่งคลองสวนภูรีสอร์ทที่รังสิตต่อย 115 ปอนด์ส่วนเพชรราชสารนะครับนักมวยจากสุรินทร์อายุ 20 สูง 165 เป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือมีทุกลูกได้ทั้งนอกดีทั้งในล่าสุดแพ้คะแนนอินทรีดำตลาดคนเดินเพลินเมืองพลนะครับ เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับต่อยไว้56 กิโล คู่นี้นะครับกระดูกประสบการณ์นะครับอยู่ที่ศรีมาลัยหลักเหลี่ยมฝีมือหน้าเสือสภาพแวดล้อมอยู่ที่เพชรราชสารสำหรับผู้ชนะนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นทางด้านของศรีมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับแข็งแกร่งแข็งแรง ล็อกลัดตีเหนียวนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเพชรราชสารนิติสมุยหรือว่าสจวิชิตแปดริ้วไปได้ครับ แล้วก็มาปิดท้ายกันที่คู่เอกมวยดีวิถีไทยสัปดาห์นี้นะครับเป็นการเจอกันระหว่าง อสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์เจนกับลูกเล็กสิทธิ์หลวงตาในพิกัด124 ปอนด์อสูรน้อยนะครับมวยแม่ฮ่องสอนซ้อมกองทัพภาคที่3อายุ25สูง115เป็นมวยซ้ายเปิดเกมเดินเตะขวาเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงนะครับบู๊สู้ใจเกินร้อยมีฮึดตลอดฟอร์มสดฟอร์มแรงล่าสุดชนะคะแนนลูกหนึ่งเล็กสิทธิ์หลวงตา9กุมภาพันธ์68ที่กองทัพอากาศแล้วก็ชนะน็อกยก2พลอยทวีศักดิ์จรละเหว15ธันวาคม67ที่กองทัพอากาศส่วนลูกเล็กสิทธิ์หลวงตานะครับน้องชายของเจ้าฟุกน้อยอายุ21สูง170รูปร่างโครงสร้างดีเป็นประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงนะครับวงในมีปั้มตีแต่ว่าเป็นมวยประเภทท้ายปลายไม่ค่อยดีท่าทนอดทนน้อยนะครับล่าสุดชนะคะแนนช้างมงคลโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคล15กุมภาพันธ์68ที่สุรินทร์ กระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันนะครับอสูรน้อยได้ลูกบูลูกสู้ลูกเล็กได้หลักเหลี่ยมได้ฝีมือผู้ชนะนะครับผมมองไปที่คนเดิมครับอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์เคยเอาชนะมานะครับฟอร์มกำลังสดกำลังแรงได้ลูกบูลูกสู้ท่าทนอดทนดีคู่ต่อสู้เป็นประเภทธาตุมวยน้อยนะครับความท่าทนอดทนไม่ค่อยดีน่าจะเป็นฝ่ายย้ำแค้นชนะไปได้ครับและขอฝากแฟนมวยที่เข้ามารับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์ช่วยกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์ให้กับช่องทีเด็ดมวยไทย7สีไว้ด้วยขอบคุณครับ